สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer นะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือ Acer P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับนี่คือชื่อรุ่นนะครับนี่คือ Acer P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้ก็มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็รองรับระบบ สาม ดี นะครับหรือว่า สาม มิตินั่นเองนะครับเป็น ดี แอล พี สาม ดี นะครับ ดี แอล พี ทรี ดี Ready นั่นเองเป็น ดี แอล พี Projector นะครับสำหรับเจ้า Acer ตัวนี้นะครับนี่คือโปรเจคเตอร์ Acer P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับชั่วโมงใช้ก็ใช้ยังไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ความสว่าง สามพัน ลูเมนนี้เหลือเฟือเลยนะครับยิ่ง Contrast Ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง นี้ถือว่าสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับซึ่งซึ่งผมได้ต่อไว้นะครับแล้วก็มี ต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับเป็น วี จี เอ หนึ่ง นะครับตัวนี้ช่องที่หนึ่ง ตัวนี้ก็ต่อคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเป็นช่องที่สองนะครับตรงนี้ก็ต่อออกจออีกจอหนึ่งได้นะครับต่อจอนอกเวลาร้องคาราโอเกะนะครับตรงนี้เป็นสีเหลืองๆสำหรับสัญญาณวิดีโอที่ต่อจากเครื่องเล่น ดี วี ดี หรือเครื่องเล่น Blu-ray หรือว่ากล่องดิจิตอลทีวีนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นเสียงออกนะครับเป็น Audio Out นะครับตรงนี้เป็น Audio Audio In นะครับ Audio In มีสองช่องนะครับมีหนึ่งกับสองนะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Acer นะครับรุ่น พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับเดี๋ยวเรามาดู มุมมองทางด้านหน้ากันนะครับว่าสวยงามแค่ไหนนะครับนี่มุมมองทางด้านหน้านะครับ สวยงามจริงๆนะครับตัวนี้นะครับสีขาวสวยงามเลยนะครับสำหรับ Acer Projector พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับเอาละครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเปิดเครื่องทดสอบนะครับนี่ ฉายกลางวันใส่กำแพงแล้วก็มีหลอดไฟนีออนหนึ่งหลอดไว้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าสู้แสงได้ดีพอสมควรอ่าผมจะเปิดเครื่องนะครับปึ๊บอ่าเมื่อทำการกดเปิดเครื่องแล้วนะครับคุณผู้ชมมาดูกันนะครับ อ่ามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมามันก็จะหาสัญญาณนะครับสัญญาณแรกที่มันหาก็คือเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันหา สัญญาณไม่เจอเราจะต้องมากดที่คำว่าซอสนะครับในภาษาอังกฤษซอสก็คือเป็นแหล่งที่มาเนี่ยครับตรงนี้กดไปเลยครับ กดปุ๊บเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวมันก็จะเริ่มค้นหานะครับ อ่านี่ครับ พอมันเริ่มอ่าค้นหาแล้วเดี๋ยวมันก็จะเจอสัญญาณจาก เอช ดี เอ็ม ไอ เองนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้นี่ครับมันกำลังประมวลผลกำลังเจอนี่ครับมันเจอแล้วครับนี่ก็คือสัญญาณหน้าแรกของกล่องกล่องดิจิตอลกล่องเขาเรียกว่ากล่อง Android นะครับที่ผมต่อสัญญาณมานะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาเข้ากับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นี่นะครับ อ่าหลังจากที่เปิดมาแล้วเราก็เข้าไปดูที่เมนูได้เลยนะครับกดที่ปุ่มเมนูนะครับไปดูการเซตค่าต่างๆอ่ากดมาก็จะเห็นเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการปรับอ่าซูมนะครับซูมใหญ่เล็กก็ตรงนี้ซ้ายขวาแล้วตรงนี้ก็ปรับโฟกัสนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับอันดับแรกผมจะซูมให้ดูนี่ครับซูมซูมก็จะเป็นใหญ่เล็กนะครับถ้ามาทางขวามือก็จะใหญ่สุดนะครับแล้วก็ตรงนี้ ก็เป็นการปรับโฟกัสให้มันชัดให้มันเบลออะไรตรงนี้นะครับนี่เบลอเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชม อ่าหมุนหมุนไปให้มันชัดเต็มที่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวหมุนไปให้มันชัดนะครับ อ่านี่ก็ถือว่าชัดแล้วนะครับ นี่ครับถือว่าชัดแล้วนะครับดูคุณผู้ชมดูดูเองนะครับว่าชัดไหม อ่านี่ครับ ตัวหนังสือชัดเจนมองเห็นได้ชัดก็โอเคนะครับก็กดที่เมนูออกไปได้เลยนะครับทีนี้ผมจะมา ทำการทดสอบนะครับในการฉายภาพยนตร์วันนี้ไม่ได้ต่อลำโพงใหญ่นะครับใช้ลำโพงจากโปรเจคเตอร์เลยนะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวให้ทุกท่านดูชั่วโมงก่อนนะครับ อ่าดูชั่วโมงก่อนนะครับมาดูที่ข้อมูลนะครับ อ่าชั่วโมงหลอดที่ใช้ไปนะครับแค่สองชั่วโมงเองนะครับเห็นไหมครับเนื่องจากว่าเปลี่ยนหลอดมาใหม่นะครับ เปลี่ยนหลอดใหม่การใช้หลอดก็เป็นหลอดใหม่สายกิฟนะครับใช้ไปแค่ สองชั่วโมงเองนะครับคุณผู้ชมครับ สองชั่วโมงที่ใช้ไปก็เป็นการทดสอบของผมนี่แหละครับอ่าเดี๋ยวมาดูทดสอบดู ภาพยนตร์กันนะครับมาดูความแจ่ม มาดูความแจ่มจรัสของภาพยนตร์นะครับเรื่อง Fast แปดนะครับ อ่าที่ผมทดสอบให้ทุกท่านได้ดูบ่อยๆก็คือภาพยนตร์เรื่อง Fast นี่แหละครับ อ่ามาดูกันนะครับ อ่ามาดูกันครับ นี่เป็นการทดสอบฉายกลางวันเลยนะครับมีกำแพงอ่ามีหน้าต่างซึ่งก็เป็นสีผ้าม่านสีขาวนะครับ อ่ะมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเร่งเสียงเลยใช้เสียงจากโปรเจคเตอร์เลยนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้เสียงจาก ลำโพงใหญ่นะครับวันนี้ดูครับแจ่มทีเดียวนะครับ สามพัน ลูเมนนะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบกำลังรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ Acer P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับนี่คือ Acer Projector รุ่น P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับก็เหลือเฟือนะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับเดี๋ยวมาดู ทางด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาดูแสงด้านหน้ากันนะครับ ดูครับคุณผู้ชมครับแสงปล่อยออกมานี่จ้าเลยนะครับ สามพัน ลูเมนนะครับและสภาพเครื่องนี้ยังกริบกริบอยู่เลยนะครับและแสงก็เป็นหลอดใหม่นะครับพุ่งเลยครับคุณผู้ชมดูนะครับ ดูแสงที่พุ่งออกมาครับแล้วก็ไปดูภาพยนตร์ที่จอครับ นี่ครับนี่คือ สามพัน ลูเมนของ Acer Projector รุ่น P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับ ซึ่งสวยงามทีเดียวนะครับ ดูครับดูภาพดูมิติของภาพนะครับ สามพัน ลูเมนนี่ไม่ธรรมดานะครับ ยิ่งเป็น contrast ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อหนึ่งนี้ ถือว่าสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดูแสงที่ปล่อยออกมาครับคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับ สามพัน ลูเมนนะครับของ Acer ตัวนี้นะครับที่สำคัญนะครับ มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เราต่อง่ายได้ให้ความละเอียดสูงนะครับ ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็รองรับระบบ สาม มิติหรือว่า สาม ดี นะครับเป็น ดี แอล พี ทรี ดี Ready นะครับคุณผู้ชมครับก็คือรองรับแล้วนะครับ ระบบ สาม มิติหรือ สาม ดี นั่นเองนะครับมาดูภาพหน้าจอกันครับคุณผู้ชมดูครับ สีสันมีมิติแล้วก็แจ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Acer Projector พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ความสว่าง สามพัน ลูเมนตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับดูภาพนะครับ ถ้าเราต่อด้วยช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ มันความคมชัดมันก็ที่สุดของช่องต่อแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหนือกว่า วี จี เอ ที่ต่อคอมพิวเตอร์เหนือกว่าวิดีโอแน่นอนนะครับตอนนี้นี่ครับสุดยอดเลยครับระบบภาพนะครับคุณผู้ชมมาดูทางด้านหน้านะครับ มาดูแสงที่พุ่งออกมากันนะครับ ขนาดฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชมนี่ฉายกลางวันนะครับ ดูดูแสงที่พุ่งออกมาครับคุณผู้ชมครับ พุ่งจ้าทีเดียวนะครับในการฉายกลางวันนะครับของ Acer Projector รุ่น พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆนะครับ ตัวนี้ท่านใดซื้อไปนี้ไม่ผิดหวังนะครับฉายจอขนาด หก เมตร เจ็ด เมตร ในที่มืดได้สบายนะครับ ตัวนี้สำหรับ Acer ตัวนี้นะครับ สภาพเครื่องก็สีขาวแล้วก็สวยแจ่มทีเดียวครับ คุณผู้ชมดูนะครับ แสงที่ปล่อยออกมาครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Acer Projector ตัวนี้ครับไปดูภาพนะครับ ไปดูสัญญาณภาพนี้ฉายกลางวันนะครับ ให้ดูเลยนี่หน้าต่างมีแสงเล็ดลอดออกมาจากผ้าม่านสีขาวด้วยนะครับ แต่ดูความคมชัดนะครับคุณผู้ชมครับดูความแจ่มของ Acer Projector ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมน Contrast Ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับ ชั่วโมงหลอดก็ใช้ไปแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ชั่วโมงสบายๆนะครับสำหรับ Acer พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Acer Projector ตัวนี้นะครับ ก็ขายราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ